มา ตานี้ฉันพร้อมจะเล่น mage แล้ว baby ไม่เป็นไร roam ก็ได้ งั้นลองมาฝึกเล่น meta ลับห้องซูกันดีกว่า
Wow.
ยินดีต้อนรับสู่เกม ROV วันนี้คุณมาพบกับ Enzo ในตำแหน่ง roam หรืออีกชื่อหนึ่ง พี่ทองเจียคำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาชวนหงุดหงิด โมโห และมีอารมณ์ เสีย หากท่านเป็น main Enzo ก็เตรียมรับแรงกระแทกมหาภัยระดับไก่ เค เอฟ ซี ไว้ มิฉะนั้นจะหาว่าไม่เตือน โอ้โห มีอะไรให้กลัวด้วยเหรอตานี้มีพี่อยู่ทั้งคนไอ้หนู พี่นะขึ้นชื่อเลยนะ ได้ฉายาในวงการ พี่ทองเจีย โซ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วการที่พี่อยู่ในตำแหน่ง roam ดีกว่าอยู่ในตำแหน่งป่ายังไงน่ะหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเขาฮิตเล่นก็เล่นตาม ล้อเล่นเฉยๆนะ จริงๆแล้ว Enzo ในตำแหน่ง roam อ่ะ หน้าที่จะคล้ายๆกับน้องแก๊ก mage สาว คือการ set fight ให้เพื่อนได้จ่าย damage แบบง่ายๆ โดยการใช้ skill สองเหวี่ยงโซ่ใส่ศัตรูและเขวี้ยงมาให้เพื่อนลุมนั่นเอง ข้อดีอีกอย่างนั่นก็คือ ต่อให้เราเหวี่ยงโซ่พลาดไม่โดนศัตรู เราก็ยังสามารถใช้ skill หนึ่งออกจาก fight ไปตั้งหลักได้ง่าย ส่วนข้อเสียคือตัวละครมีความเล่นยากอยู่ไม่น้อย ใช้โซ่ในบางจังหวะที่ไม่เหมาะก็อาจจะทำให้ fight พลิกได้ ตัวละครต้องพึ่งเพื่อนที่จะจ่าย damage ปิดศัตรู เพราะเราออกของแท้งล้วน อย่างที่กล่าวมาข้างต้น ตัวละครตัวนี้ต้องอาศัยความกล้าเล่น กับความรู้ใจกันในทีมเป็นอย่างมากจึงจะค่อนข้างมีประโยชน์ พูดถึงในตำแหน่ง roam นะ แล้วเมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าโซวึดนั่นแหละสิ่งที่ต้องเจอในคลิปนี้ อย่างคำกล่าวที่ว่า ภาคปฏิบัติได้น้อย แต่เต็มร้อยต้องภาคทฤษฎี จังหวะนี้พี่จะ flicker ไปยก เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมน้องมาเก่งก้า ใจเย็นน้องคนดีดูพี่สิจะเคลี้ยงโชว์เข้ามาลำแล้วครับเข้ามาลำแล้วครับเฮ้ย
ค่ะอีดอก พอค่ะ
นี่เห็นผลหรือยัง Enzo roam จังหวะนี้ไม่ได้ช่วยอะไร fight เลยมีหน้าที่เป็นพลเมืองดีไปเดินดูเฉยๆ จังหวะนี้เหวี่ยงโซ่โดนเอลโซเคลี้ยงมาให้น้องตาย roam อย่างพี่ประดิษฐ์ไม่ยอมเหมือนกันต้องล้วงคืน fight นี้จบที่เสมอกันช็อตนี้เห็นหนึ่งมาถึงสามพี่ประดิษฐ์งัดหน้าน้องตายก่อนที่พี่เอลสุหรือพี่ไพรจะเดินตามมายิงแล้วต่อด้วยน้องอ้อยโหนมาเข้ามันได้ในป้อมหวังจะจบชีวิตน้องต่ายก็แลกกันด้วยชีวิตของ roam ซึ่งมันคุ้มไหม
คุ้มสิคะพี่
ใช่แล้วเพราะน้องอ้อยมาล้วงหลังพี่ไพรหรือเอลสุนั่นเองและต่อด้วยน้องอ้อยอีกคนโอ้โหสวยมากเลยช็อตนี้ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม fight กันน้ำปีกระจายช็อตนี้พี่ทองเจียจะได้กลับบ้านอย่างดีแล้วแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อลุงประดิษฐ์มันเกิดใหม่ขึ้นมาหวังจะเอาชีวิตพี่ทองเจียแต่พี่ทองเจียมีไอ้มักกังก้าคู่ใจ mage คู่ใจของเขาสามารถทำ damage ได้เป็นอย่างดี
มีสองข้อที่สงสัย หนึ่ง มึงไปยืนวาร์ปตรงนั้นทำไมวะนั่น สอง ตอนนี้ใครลงวะ
โอ้ยไม่ต้องน้อยใจไปเดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่ ชื่อเอ่อน้องทองเดือย
ชื่อเหี้ยอะไรไม่เอาอีดอก
นาทีนี้น้องทองเดือยโดนสองต่อหนึ่งดูสิครับคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงช็อตนี้มันไม่มี skill ช่วยอะแล้วผมบังเอิญเดินไปทางนั้นพอดี stack เราเลี้ยวระเบิดเลยขอล้างมลทินก่อนนะ ช็อตนี้แหละเราต้องทำอะไรได้สักอย่างเราต้องมีประโยชน์สิ จังหวะนี้น้องอ้อยโหนกายกรรมมาลวงน้องทองเดือยไปอย่างจังจังแผนสุดๆแค้นมากๆแค้นมากๆก็ไปกินน้ำตอนนี้วิ่งตามไล่สุดขอบฟ้าหวังจะมาปลิดชีวิตน้องอ้อยมีพี่สมเสร็จตามมาปิดงานให้ ตานี้เรามีประโยชน์หรือยังนะมีประโยชน์หรือยังเอ่ยนี่ไงประโยชน์ของผม อายอะกลับบ้านดีกว่านี่แหละช็อตที่เราจะมีประโยชน์จะมีศักดิ์ศรีอย่างน้อยก็เกี่ยวคีปโดนนี่แหละแก้ตัวอีกรอบช็อตที่เราจะมีประโยชน์ของแท้ตอนนี้เหวี่ยงป้ารจนามา เหวี่ยงมาฆ่าพี่สมเสร็จแท้ๆเลยแต่ไม่เป็นไรก็ได้ kill ไง เออก็มีประโยชน์อยู่แต่น้องต่ายไม่รอดจากพิษมือของคุณแม่สีเหี่ยวซะแล้วแลกกันไปมาช็อตนี้แหละน้องทองด้วยรอรับพี่เลยอีอ้อยมันแกว่งมาข้างหลังไม่เป็นไรพี่บังให้ถือว่าขอคืนดีจากไฟครั้งก่อนๆนะน้องทองเดือยรับ double kill สวยๆไปคนดี
ใครเป็นรองกันแน่หรอวะ
จังหวะนี้แกว่งโซ่ไปแล้วตามพี่มานะน้องทองเดือยพี่หา kill ให้ ทีมฝั่งตรงข้าม
เล่นอะไรของมึง
ทุกคนตามมามันอยู่ในพุ่มผมสัมผัสได้นี่นะนี่นะตามมา
หาบุฟเฟ่เตนให้ตัวเองล้วนๆเลยมึงอ่ะ
แต่เชื่อไหมปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดเมื่ออ้อยพุ่งเข้ามาและ เดี๋ยวก่อนนะนั่นพี่สมเสร็จมันกำลังจะพุ่งเข้าไปลำปาฏิหาริย์ไม่มีจริงหรอกพี่สมเสร็จอย่าเลยเราเอาชนะมันไม่ได้อย่าไปยุ่ง โอ้โหที่อย่างนี้มึงชนะให้จังเลยจังหวะนี้เหวี่ยงโซ่โดนฟิกไปเควียงพี่สีเหี่ยวมาให้เพื่อนรวมทีม เขาไปตีลิกเตอร์กันวะสรุปกูเป็น roam ที่ดีกับเกมนี้ไหมเนี่ยจังหวะนี้พี่เหวี่ยงโซ่มาแล้วครับก่อนที่จะเหวี่ยงโดนป้าป้ารจนาก่อนจะเควียงไปข้างหลังแล้วก็ตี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 เอามันให้ตายเออนั่นแหละเอาน้องๆตามพี่มาครูดาวโซ่พี่มาอีกแล้วก่อนจะเกี่ยวพี่สีเหี่ยวแล้วก็ โอ้โหเควียงไม่ได้ว่ะมัน โอ้ย เขาสู้กันเออเออเออขี้เกียจพากแล้วเขาสู้กันเออเออแล้วก็ลิกเตอร์ตายไหมตายด้วยน้ำมือของพี่เองไงเล่า ในที่สุดเราก็ยังมีประโยชน์ยังมีคุณค่าในเกมนี้ โอ้โห สกอร์เราได้ที่โหล่ที่สุดในเกมเลยเหรอเนี่ย mage ก็รับ damage แทบจะเท่ากับเราแล้ว เออ ให้เขาเป็น roam แทนเถอะ
กระจอกเองช่วยไม่ได้ไอ้หนู
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วชอบกดไลค์ใช่กดแชร์มีอะไรอยากบอกกดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ จะได้ไม่เหงาอยู่คนเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ